สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะสำหรับถ้ำนาคานะคะเพื่อนๆ คลิปเดียวจบไม่ได้นะคะ เพราะว่าใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ ที่อยู่บนถ้ำนาคานะคะ หรือภูลังกาแห่งนี้นะคะทุกคน เดินต่อค่ะ
ใบไม้สวยนะคะ
และอีกอย่างนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ชมความสวยงามบนภูแล้วก็ความแปลกนะคะ ที่บนภูลังกาแห่งนี้นะคะ ก็จะพาเดินนะคะ ชมเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสุดท้ายนะคะสำหรับถ้ำนาคานะคะ ทุกคนเนาะ ยังไงก็ติดตามนะคะ ชมเส้นทางไปด้วยกันนะคะส่วนด้านหน้าที่เราจะเดินไปอีกไกลเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกับนางน้อยบ้านสวนนะคะ เพราะว่าส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวขององค์พญานาคเรายังไม่เห็นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนางน้อยบ้านสวนก็กำลังจะมุ่งหน้าเดินไปนะคะ อากาศและบรรยากาศนะคะ ช่วงหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นสีธรรมชาติแบบว่านะคะ สีออกน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเรามาหน้าฝนนี่โอ้โห เขียวขจีไปอีกแบบนะคะ แต่นางน้อยบ้านสวนนี่สนใจนะคะ กับหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะคะ ถ้านางน้อยมีโอกาสนางน้อยก็จะกลับมาอีกนะคะ ที่ถ้ำนาคาแห่งนี้นะคะ เพราะสวยงามมากค่ะ ต้นไม้สีแดงนะคะกำลังผลิใบนะคะ เพื่อนๆเนาะ ผลิใบออกมาใหม่ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สวยงามค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองไทยก็มีนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเรียกว่าต้นอะไรคะนี่ นางน้อยบ้านสวนเชื่อเป็นต้นสะแบงเนาะ ใช่หรือเปล่าคะ ที่ว่าหมากมันอาจจะเป็นพัดๆนะคะ เวลาตอนเป็นเด็กนะคะ เราก็จะโยนขึ้นไปแล้วก็จะเป็นเอ่อบินลงมานะคะ แต่ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าหมากปิ้นนะคะ ต้นหมากปิ้นจ้ะ
ถ่ายน้ำเนี่ย ก็ส่วนหัวกับถ้ำปู่วังจะขอพรขอพรทางนี้ค่ะ แมนถ้าสมมตินักเที่ยวท่านไหนที่ไม่ไปแล้วแดดไม่ไหวนะคะลงทางนี้นะคะเลี้ยวขวาไปได้เลยค่ะไปหัวไปหินใหญ่ได้เลย แล้วก็ไปถ้ำปู่วังได้เลย แล้วแต่ถ้าไปตรงนู้นก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ร้อนไปแปดร้อยเมตรกับแปดร้อยเมตรจะประมาณกิโล กิโลกว่า ถ้านักเที่ยวท่านไหนไม่ไปก็แนะนำให้ขอพรจุดนี้แล้ว
เขาจะขอพรจุดนี้
ที่ขอขมากรรมตรงนี้แล้วกรวดน้ำ อ่าตรงเอ่อตรงตรงนี้ที่ไปขอใส่ต้นไม้นะ ค่ะ ค่ะ ลงไปเลย ค่ะ ถ้าใครไม่ไปก็ขอพรตรงนี้เลยนะคะ
ขอพรหมองนี้ดีกว่า
ถ้าเนี่ยก็คือแดดเพราะว่า มันไม่มีผม สิ่งแบบนี้มีมานานประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีได้แล้ว
แม่
ถ้ารวมๆตั้งแต่หลวงปู่เสากับหลวงปู่วังมีอาชีวิตอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าท่านมรณภาพไปแล้วก็ท่านเจดีย์ตรงนี้สร้างไว้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีแล้วค่ะ แม่นค่ะ มีก่อนที่จะมีถ้ำนาคานะคะ เพราะว่าถ้ำนาคาเราเพิ่งค้นพบได้ห้าถึงหกปีนี้เองเจดีย์นี่เราสร้างก่อน ก็คือแต่ก่อนก็จะมีชาวบ้านที่จะก็จะมีมีคนที่เห็น
ขึ้นทางไหนจ้ะ
ขึ้นมันขึ้นได้หลายทางที่ทำพวกอ่าผู้ละการนี้ขึ้นได้เป็นสิบทางค่ะ เป็นสิบสิบทางเลยแมนแต่ทีนี้ชาวบ้านหรือคนที่แบบมาหาของป่าหาเนี่ยเขาจะก็จะขึ้นแบบขึ้นขึ้นมาแล้วก็ดู
แบบเพิ่นใหม่ๆช่วงของเพิ่นเพิ่งสร้าง
ใช่ใช่ แมนค่ะกันว่า เอามาเอาขึ้นมายังไงนะคะ ลงไปถ้ำปู่วังค่ะจะไม่มีสัญญาณ ไม่ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ก็ยังมี แต่ถ้าพี่ขึ้นมาขึ้นปู่วังมันจะมี ส่วนนี้มีก่อนขึ้น บันไดตรงนี้จะชันนะคะตะแคงข้างลง
โอ้ชันมากเลย ชันมากนะคะพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องเฝ้านะ
ตอนนี้เขาใส่ถุงมือก่อน
พยายามยืน
ไม่ต้องเฝ้าด้วยจ้า ชันมาก ชันแบบว่า ร้อยองศาไม่ใช่เก้าสิบนะ
มือไปมืด
ชันแบบดิ่ง เขาเรียกว่าดิ่ง ยอดตรงโน้นนะคะ ที่เรามองลงมาเนาะ งานยังบ่แล้วบ่ พามาเดินป่า เหมือนลำตัวยาวไปเลยนะคะทุกคน เหมือนลำตัว องค์พญานาคยาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปนี้เราไปเจอส่วนหัวนะคะ ที่ไฮไลท์เนาะ
เลย ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆข้างรองเท้า
จุดขอพรนะคะ ขอพรขอโชคลาภนะคะ นี่ค่ะ ขอโชคลาภกับองค์ปู่พญานาคนะคะ
อ่าขยับเข้ามาเลยค่ะ อ่าขยับมาเลยถือพานถือพานอ่าจับพานด้วยกันนะคะ อ่า วนจากซ้ายไปขวาสามรอบเด้อจ้ะเด้ออ่าวนเลยค่ะ วนวนใต้ข้างปูใต้ใต้ใต้ อ่า อ่าโอเค ยกพานขึ้นใช้แบงค์ขวัญถุงกวาดจากปากองค์พญานาคสามรอบนะคะ แต่ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่โทรศัพท์สามรอบ จ้า พี่สวดแล้วแหละพี่ก็กราบสามรอบเลย จ้าเสร็จแล้วขยับ
ขอโชคขอลาภกับปู่แล้วนะ นี่บ่เซียนใหญ่น่ะ
เอาตรงๆคิว แม่
คือว่าห้ามเอาใบสี
จะไป
<laughs>
นะคะ
โอเคเรียบร้อยจ้าขอพรข้างๆนะคะ
ตรงนี้ไหว้เสร็จแล้วก็จะมาขอพรตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดขอพรนะคะ
มองกล้องให้หน่อย เดี๋ยว
ท่านถึงอยู่ขนาดนี้
ใช่
ชอบสายลุย
ด้านข้างนี้จะเป็นจุดขอพรนะคะ อ่ะเชิญนะคะ
เอาลงปูข้างปิน มือลงเลย เอาลงก็อีกที โอเค เอามือลงเลย โอเค ต่อไปเชิญค่ะ
ระวังลื่น ระวังลื่น
ส่วนมากก็จะมีน้ำหยดเนาะขั้นมาหนาฝนจะมีน้ำหยดลงเนาะ
จะมีน้ำหยด
มันจะมีน้ำหยดลงมา
ใช่ถ้าช่วงหน้าฝนมันจะมีน้ำหยดลงตรงเสียง
แล้วแล้ว องค์ท่านจะสีดำ
แมนก็สิแบบ
อ๋อ
สีงามเงาเงาเนาะ
เป็นเป็นเหมือนแบบ เป็นเงาเงา
สี เนาะ
คือมันมีชีวิตอยู่อีหลีเนี่ย
เงาเงา
อยากได้ฉากอันที่หัวเพิ่นเขียวๆนั่นไหม
มันต้องหน้าฝนค่ะพี่
สีดำหน้า
อ๋อ ลงแล้วค่ะทุกคนอ๋อ
คือบอกค่อยถนัดขาลง
ถนัดขาขึ้นใช่ไหม
ขาลงมันเปลี่ยนหลาย
ขาลงก็ต้องค่อยๆลง ลงแล้วจ้ะทุกคนเนาะ พอเราไหว้ องค์เศียรนะคะปู่พญานาคเราก็ เป็นทาง ที่แบบสุดท้ายที่เราเซลฟี่แล้วก็ขอพรท่านนะคะแล้วเราก็ ลงกลับแล้วจ้ะแล้วจะมีอีกจุดนะคะที่สามารถนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ได้อีกเนาะ ฟังจากน้องไกด์นะคะ น้องไกด์ของเราชื่อน้องลี่นะคะทุกคน ก็มีไกด์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ละท่านแนะนำดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โหชันมากเลยค่ะทุกคนเอ้ย ลงดีกว่า ประมาณเก้าสิบองศาเนาะ ลงมา พี่ไปเลย
เอื้อ โอ้เงิน ผุนหอดผุนแล้วสุดไหน เฮาขึ้นลงคนละทางมันบ่
แม่นค่ะพี่
ลงขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่ง
แม่นแต่ว่าถ้าไปไปไปพ่อคนเพิ่นสิเห็นขึ้น
อ๋อ ใบไม้งามเด้อนี่ใบไม้เปลี่ยนสีของ ประเทศไทยเนาะ ฉากนี้กัน เอาไปก่อนเลยก็ได้
บ่เป็นหยังจ้ะ
เต
ยังเลยยังเลย
นี่มีบันไดเอ๊ะมึงนี่คุ้นคุ้น
คุณอยู่ไสบ่ได้พามาเด้
<laughs> เอาตี
พาคุณบ่ได้พามา
โอ้ดีนะเอาถุงมือมาเพราะว่าช่วงรูดไหมคะนี่ช่วงรูดเองเสียเฮาบ่สิบ่เจ็บมือได้อจ้านี่เอาถุงมือแบบนี้เครื่องนึงเวลารูดลงไปมันก็บ่เจ็บมือคันเอามือเปล่านี่
แม่นจ้ะ
มีแสบแน่ โอ้พอหูอุโมงค์
ถึงแล้วเพียงสาม
อุ้ยสวยอ่ะมึงนี่เป็นหูงามแท้
แม่นเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่
อุ้ยอุโมงค์ไม้ไผ่งาม อือหือ
ว้าว
งามงามงาม
ตรงนี้ก็จะเป็น
ได้ยืนก็ได้ทางไงก็ได้นั่งดีกว่า
เสียนที่สามสวยนะเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่เออนั่นแหละ
พาขอพอเลย
อ่ะหนึ่งเออตรงนี้สวยอ่ะ หนึ่งสอง สวยมากค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองอ่าสวย นี่อีกรูปนึง
พอแล้วแล้วแล้วจะเหมือน
คือเขาจังซาน
ถ่ายอยู่
บอกว่ามันงามแล้วนะ
ขอนั่งพับเพียบงามๆเป็นกุลสตรีหญิงไทยเลยได้บ่
เอาที่ท่านสบายเลยเอาโลด
เอาเด้อหนึ่งสอง
หนุมานคุกคุณ
ไปสวยมากค่ะ
ของแท้หนุมานคุกคุณ
ใส่ขึ้นเครื่องหรอจังสิ เอาจะดึงหู
เอาไปใส่มา
เออใส่มาก
เฮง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  ว่าท่านข้าง
ตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นเลย
แม่ ไปแต่ตลอด ไปหอดบ้านตาผากแดงเบ้ย
อันแล้วแสดงว่าเงินจะเข้าแล้ว โง่เฮงเริ่มมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ ทุกคนนี่นะคะ โอเคนางน้อยบ้านสวนก็นะคะ จบคลิปนะคะที่ถ้ำนาคาเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้นางน้อยบ้านสวนตลอนทัวร์ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ